คนที่ทำงานด้วยงานที่ฮารามฟังดีนะ เขาทำงานด้วยงานที่ฮาราม จนมีความร่ำรวย อยู่ๆ เขาก็ทำกุรบาน แจกกับคนทั่วไป มุสลิมทุกคนเขาเรียกเรียกแจกหมด พี่น้องถามว่า ได้ไหม อ่าไม่รู้อะไรได้ไหมก็ไม่รู้นี่ อ่า ได้ไหมคนคนนู้นทำกุรบานได้ไหมหรือว่าเรารับได้ไหมก็ไม่รู้ถามว่าได้ไหม อ่าผมจะตอบทั้งสอง อ่าสองฝ่าย ฟังให้ดีนะครับพี่น้อง คนที่ทำงานของฮาราม จะด้วยอาชีพโจรโดยเฉพาะ หรืออาชีพแมงดาโดยเฉพาะหรืออาชีพขายยาอ่าโดยเฉพาะ หรืออาชีพอะไรก็ตามที่ฮาราม ถ้าเขาเอาเงินรายได้จากของฮาราม เขามาทำกุรบาน กุรบานของเขานั้น ย่อมจะไม่เป็นกุรบานนะพี่น้องฟังให้ดีนะ อ่าย่อมจะไม่เป็นกุรบาน วะลาซอดะกอตุนมินฮุลูลิน นั้นหะดีษซอฮีห์ติรมิซีบอกชัดเจนไม่มีคำว่าซอดะกอ จากเงินฮารามนะจำให้ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีรายได้ของฮารามเป็นกอบเป็นกำก็จริง แต่ของฮาลาลของเขาก็มี เวลาทำกุรบานเขาก็เอาเงินฮาลาลนั่นแหละมาทำ อันนี้ซอและกุรบานของเขาใช้ได้ เข้าใจนะครับ อ่า และเป็นซอดากอฮ์ตามสถานะกุรบาน ส่วนคนที่รับ ถ้าเราไม่ชัดเจน ว่าเขาเอาเงินฮารามซื้อวัวทำกุรบาน ไม่ชัดว่าเอาเงินฮารามซื้อแพะทำกุรบาน ไม่ชัดเจน ว่าเขาเอาเงินฮารามซื้อควายทำกุรบาน เรายังคงรับได้และซอกฮาลาลกิน เข้าใจนะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราชัดเจนนี่ อ่า เงินฮารามนี่ไปรับตังยาบ้ากับเขานี่ล้านหนึ่งและบอกกับเราเนี่ยสองแสนเนี่ย ผมจะซื้อวัวห้าตัว อ่าตัวสี่หมื่นสี่ห้ายี่สิบ แจกชาวบ้านทั้งบ้านทั้งเมืองเขาบอกเรานี่แสดงว่าเราชัดแล้วทีนี้ ถ้าเราชัดเราเอาไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ชัดเราเอาได้ แต่ถ้าเกิดเรา สองจิตสองใจสงกสัย เอมันเอาตังฮารามเอหรือมันเอาตังฮาลา ถามว่าเป็นไปได้ไหมกรณีอย่างนี้ ก็เป็นไปได้อีกนั่นแหละ อ่า รายได้ขายยาของเขาก็มีแต่รายได้สวนปาล์มของป้าเขาทิ้งเขาลูกคนเดียวสมมติ อ่า เยอะแยะเหมือนกันรายได้ปาล์มของเขารายได้ยางของเขาอ่ารายได้บังกะโลของเขารายได้โรงแรมของเขาสมมุตินะครับ เขารายได้ทางนู้นก็มี เอ๊มันเอาตังไหนกันเนี่ยเราสงสัย ถ้ากรณีสงสัยศาสนาฮุกมมักรุฮเอา เราเนี่ยมักรุฮเอา และมักรุฮกินด้วย เข้าใจนะ อ่า เห็นไหมครับว่า วิชาการในศาสนาอิสลามนี้ ละเอียดถี่ถ้วนแค่ไหน ไม่เอียนเอ็นไปหาผู้ใดตรงไปตรงมานี่คือวิชาการอิสลาม ถ้าชัดฮุกมเป็นอย่างนี้ ชัดอย่างนี้ฮุกมเป็นอย่างนี้ชัดอย่างนี้ฮุกมเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ชัดฮุกมก็จะออกมาแบบไม่ชัด นั่นนะที่รอซูลุลลอฮ์ว่าอินนัลฮะลาละบัยยินุนวะอินนัลฮารามะบัยยินุนวะบัยนะฮุมาอุมูรุมุชตะบิฮัต ฟะมานิตตะกัชชุบฮาตฟะกอดิสตับรอะลิดีนิ อินนัลฮะลาละบัยยินุนแท้จริงของฮะลาลชัดเจนศาสนาบอกชัดเจน วะอินนัลฮารามะบัยยินุนและสิ่งที่ฮารามก็ชัดเจนเหมือนกัน อ่า ในศาสนาอิสลามเรานี้ อะไรฮะลาลอะไรฮารามศาสนาบอกชัด อะไรซออะไรไม่ซอก็บอกชัดเช่นเดียวกัน ว่าบัยนะฮูมาและระหว่างสิ่งชัดกับไม่ชัด อุมูรมุชตะบิฮัตเป็นสิ่งที่ตะซับ อาตะซับบุ อ่าของไม่ชัดเรียกว่าตะซับบุนบีเรากล่าวว่าฟามานิตตะกัชชุบฮัตฟะกอดิสตับรออะลิดีนี ผู้ใดก็ตาม ละทิ้งกลัวของชุบฮัตกลัวตัวเองจะไปเกี่ยวโยงกับชุบฮัต เลยไม่ยุ่งดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่กินดีกว่า ฟะกอดิสตับรออะลิดีนีแท้จริงคนคนนั้นเขาทำให้ศาสนาของเขานั้นสะอาด เห็นไหมครับ เมื่อไม่ชัดฮาลาลฮารามทิ้งดีกว่า อ่าแต่ถ้าไม่ทิ้งก็ฮุกมมักรุฮยังไม่ฮารามนะไอ้ที่ฮารามชัดเจนว่าฮารามเรากินอันนั้นคือฮาราม อ่า